เช่นเดิมนะคะทุกคนกลับมาทำคลิปวันนี้ อันนี้ไม่ได้ขายที่ดิน ไม่ได้ขายบ้าน ไม่ได้ขายอะไรเลยนะคะ แต่ก็คือจะออกมาเตือนนะคะ หลายๆท่านที่กำลังหลงเชื่อ ในกลุ่มมิจฉาชีพที่ปล่อยเงินกู้นะคะ ซึ่งมีหลายช่องทางมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ก็ตาม หรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage ที่เป็นหน้าตาของโอแบบนี้นะคะ ไปลงอยู่ว่าปล่อยเงินกู้นะคะ ในขณะที่โอเองนะคะ มีการทำสัญญาจะซื้อจะขายกับลูกค้า หรือว่าในขณะที่โอกำลังไปโอนที่ดินอยู่ในสำนักงานที่ดิน น่าจะมีรูปภาพที่นับเงินทำสัญญา ส่งมอบโฉนด ส่งมอบเงิน ส่งมอบเช็คต่างๆนะคะ ทุกท่านไปเห็นในช่อง ปล่อยเงินกู้ห้ามหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ ตัวโอเองนะคะทำหน้าที่หรือว่าทำอาชีพเพียงแค่เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินเท่านั้นนะคะ โอไม่ได้ทำอาชีพปล่อยเงินกู้หรือว่าเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ ดังนั้นใครที่ไปเห็นรูปภาพโอต่างๆ จงเชื่อไว้เลยนะคะว่านั่นคือกลุ่มมิจฉาชีพที่กำลังหลอกให้คุณเนี่ยเข้าเป็นเหยื่อให้เขานะคะ เมื่อใดที่คุณเข้าไปแชทคุยกับเขาสังเกตนะ เขาจะไม่มีเบอร์โทรวางไว้หน้าช่องของเขา เขาจะมีเพียงลิงก์วางไว้ให้นะคะ นั่นก็คือจะเป็น ไลน์ Official ซึ่งจะเป็น ไลน์ ที่เราทักไปแล้ว เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทัก ไลน์ ไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีการส่งรายละเอียดข้อมูลต่างๆให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ผ่อนดอกเบี้ยเท่าไหร่ กี่งวดอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเขาส่งให้เราเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนนะ ระวังโดนหลอกนะ คุณพี่กู้เงินเราแล้ว อย่าหนีนะ อย่าบล็อกเรานะ เขาจะพูดให้เราตายใจ แต่ทั้งหมดที่เขาพูดมาไม่เท่ากับที่เขาบอกว่าให้เรานั้นโอนเงินให้เขาไม่ว่าจะเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่คุณกำลังจะต้องการกู้กับเขานะคะ เป็นไปได้นะคะ เราขอเลขที่บัญชีเขาเลย เขาจะไม่ให้เบอร์โทรเรานะ เลขที่บัญชีเขาเสร็จแล้วเราก็นำไปกดนะคะ ทำการโอน สักบาทหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยชื่ออะไร นั่นคุณรู้แล้วนะคะ ว่ากลุ่มมิจฉาชีพนั้นใช้บัญชีปลอมมา เป็นบัญชีของคนที่อาจจะเป็นรับจ้าง หรือว่าคนที่อาจจะไม่รู้ก็ตาม มันมีหลายวิธีมาก เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกท่านเนี่ย ได้มารู้มาเรียนรู้ประสบการณ์กันอีกสักคลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้เอาเป็นว่าผมมาเตือนภัยนะคะว่ากลุ่มมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยตอนนี้อาละวาดหนักมาก ไม่ใช่แค่รูปภาพของโอนะ แต่ก็ยังจะมีรูปภาพของคนดังในสื่อโซเชียลมากมายนะคะ ที่เขาเนี่ยไปเอาแล้วก็มาโพสต์ในช่องของเขาให้หลงเชื่อว่าเขาคือปล่อยเงินกู้ในลักษณะรูปภาพหน้าตาแบบนั้นเลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเน็ตไอดอลต่างๆนะคะ ว่าปล่อยเงินกู้จะประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เบื้องหลังคือกลุ่มมิจฉาชีพที่อาจจะนั่งอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งที่เราไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่านะคะ ใครที่ไปเห็นส่วนของโอก่อน เห็นหน้าตาเห็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะคะ อย่าหลงเชื่อและกันเนาะว่าปล่อยเงินกู้โอไม่ได้ปล่อยเงินกู้นี่คือตัวโอจริงๆนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่เชื่อลองโทรมาได้เลยเบอร์โอวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า หก ซึ่งเป็นเบอร์ที่โอใช้อยู่เป็นเบอร์ประจำเบอร์ส่วนตัวเลยนั้นไม่ได้ปล่อยเงินกู้ แน่นอนแหละค่ะเบอร์โทรเนี่ยยังไงก็ก๊อปปี้กันไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าไลน์โอที่โอใช้เนี่ยก็จะเป็น madamoh ลงท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ ห้า หกไลน์กลุ่มมิจฉาชีพก็ใช้ไลน์ชื่อเดียวกับโอเหมือนกันห้ามหลงเชื่อนะ ไม่ใช่แน่นอนนะ ถ้าใครที่เข้าไปเห็นจริงๆ ก็ ลองเช็คได้หลายๆทางเนาะนำรูปภาพของโอไปดาวน์โหลดใน Google ก็ได้ เช็คแล้วเดี๋ยวจะหน้าโอจะขึ้นมาเยอะเลยว่าโอคือขาย ที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นโอไม่ได้ทำอาชีพนี้นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้นะคะ ช่วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเยอะๆนะคะ ให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเราเนี่ยเห็นว่า ตัวโอเองนะคะไม่ได้ปล่อยเงินกู้นะคะ ออกมาแชร์ออกมาเตือนทุกคนในผ่านคลิปนี้ ซึ่งหลายคนถามว่าในเมื่ออ่าตัวโอเองเนี่ยโดนกระทำแบบนี้แล้วนะคะทำอะไรบ้างนะคะ ก็ ปกติทั่วๆไปของคนที่เขาโดนกระทำกันอยู่แล้ว ก็ต้องไปแจ้งความดำเนินการนะคะ ลงบันทึกประจำวันทุกอย่างโอทำหมดแล้วโอมีเอกสารยืนยันว่าโอเองไม่ได้ปล่อยเงินกู้ มีเอกสารที่โอได้ไปแจ้งความนะคะ ทั้งหมดทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ถามว่าตำรวจไม่ตามหรอตำรวจไม่เจอหรอในเมื่อคนโดนหลอกกันเยอะมากๆ อันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่ทางตำรวจเองน่าจะคงดำเนินการ ในส่วนของเขา แต่ส่วนของเราเราก็ทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วนะคะ แจ้งความลงบันทึกประจำวันทุกอย่างแล้ว ดังนั้นใครที่มาเห็นคลิปนี้ฝากช่วยกันแชร์เนาะ อย่างน้อยๆก็ทำให้ลูกหลานเหลนหลนของเราเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อให้กับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพนั่นเองนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มาเตือนทุกๆท่านนะคะ ให้รู้ตัวให้ให้รู้ว่าโอเองไม่ได้ปล่อยเงินกู้ จะได้ไม่ต้องไปหลงเชื่อใครเนาะ